สำหรับเพื่อนๆที่อยากไปชมเกมถึงขอบสนามแอนฟิลด์ที่ประเทศอังกฤษ ผู้สนับสนุนของช่องเราอย่างทาง TOKEN Travel Thailand ชวนคุณไปดูบอลพร้อมกับสเตฟานจากช่อง Anti Hero และ Sir-Oh ในเกมแดงเดือดระหว่างทางลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ สองถึงเก้า มีนาคม สุดพิเศษหากบอกว่าดูมาจากช่อง Sir-Oh รับส่วนลดไปเลย หนึ่งหมื่น บาทหากสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างหรือแอดไลน์ตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยครับ สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ ห้า ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนกับเว็บไซต์ใหม่ที่มาแรง ระบบออโต้แบบจัดเต็ม สนุกได้ทุกแมตช์หากสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งทีมของเราบุกไปเยือนทางหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ที่สนามโมลินิวสเตเดียม ทั้งนี้เราสามารถคว้าชัยชนะกลับออกมาได้อย่างงดงาม หนึ่งประตูต่อศูนย์ จากประตูโทนของทางฮาร์วี่ย์ เอลเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลที่ตะบันยิงจากระยะไกลเข้าไปแบบเฉียบขาด นั่นเป็นการเปลี่ยนแปลงทีมขนาดใหญ่เมื่อทางเยอร์เก้น คล็อปป์มีการเปลี่ยนผู้เล่นจากเกมที่พ่ายช็อกต่อทางไบรตันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สามประตูต่อศูนย์ ไปถึง แปด ตำแหน่งกันเลยทีเดียว ทั้งนี้เมื่อถูกสอบถามว่านี่คือสิ่งที่เขาได้วางแผนการเอาไว้ล่วงหน้าแล้วหรือไม่อย่างไร คล็อปป์ก็ได้ยอมรับว่ามันเป็นเช่นนั้น แล้วเขาก็ได้ใช้โอกาสดังกล่าวในการอัปเดตอาการบาดเจ็บของทางดาร์วินนูนเยส หัวเจ้าของสถิติค่าตัวสูงที่สุดของสโมสร ซึ่งใกล้จะหายกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้ง ก่อนเกมซุปเปอร์บิ๊กแมตช์กับทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซี ตอนสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้ ใช่นะ ใช่เลย เรามีการฝึกซ้อมกันมา สอง หรือ สาม วันแล้ว คล็อปป์กล่าว ผมคิดว่ามันคงจะไม่ถูกนัก หากจะบอกว่านี่คือทีมในอีก แปด สัปดาห์ข้างหน้าหรืออะไรแบบนั้น แต่เรามีการวางแผนกันมาอย่างเป็นระบบ สำหรับเคสของดาร์วินนูนเยสน่ะเหรอ เขาจะกลับมาซ้อมได้ในวันนี้ หรือไม่ก็วันพฤหัสบดีนะ ดังนั้นเขาอาจจะพร้อมสำหรับเกมนัดต่อไปที่รออยู่กับเชลซี คอสตาซิมิคาร์ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณหลัง เพราะงั้นเราต้องมาดูกันว่าเขาจะฟื้นตัวกลับมาเป็นอย่างไรกันบ้าง ในตอนนี้เราเหลือเวลาให้ฝึกซ้อมอีกแค่สี่วันก่อนเกมกับเชลซี จากนั้นเราจะได้ซ้อมห้าหรือหกวันก่อนจะถึงเกมนัดต่อไป มันเป็นแบบนั้นมาเสมอ มันอยู่ที่ว่าใครทำได้ดีในการฝึกซ้อม ประตูเปิดกว้างสำหรับทุกคน เราต้องสู้แล้วใครก็ตามที่พร้อมจะได้ลงเล่น ไหนๆก็ฟังบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้น คล็อปป์กันไปแล้ว ข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูทัศนะของเขาต่อเนื่องกันไปเลย แต่เกี่ยวกับผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้กันบ้าง เมื่อเขาพอใจกับการตอบสนองของลูกทีมที่แสดงออกมาให้เห็น แม้ว่าสถิติหลังเกมจะเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านวูฟที่ครองบอลได้มากกว่า แล้วมีโอกาสทำประตูมากกว่าก็ตามที แต่นายใหญ่ชาวเยอรมันก็เชื่อว่าทีมของเขาสมควรจะเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะ มันเป็นความรู้สึกนานมาแล้วนะ ว่าเราโชว์ฟอร์มได้ดี เราเล่นด้วยความมั่นใจที่จะคว้าชัยชนะได้แบบนี้ คล็อปป์กล่าว เราต้องต่อสู้จนกระทั่งจบเกม แต่เราเป็นฝ่ายครองเกมได้อย่างยาวนาน เราทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็เป็นการตอบสนองที่เราต้องการจะเห็น มันเป็นประตูที่ดีจากฮาร์วี่ เอลเลียต โดยเฉพาะหลังจากที่เขาถูกเข้าสกัดเข้าที่ข้อเท้าตั้งแต่ต้นเกม อย่างไรก็ตามเขาก็แสดงให้เห็นถึงจิตใจของความเป็นนักสู้ เขาเลือกที่จะสู้ต่อไป แล้วทำประตูที่น่าประทับใจ เขาสมควรจะได้รับเครดิตสำหรับความพยายามของเขา เกมนี้ผมมี Man of the Match ในใจอยู่หลายคน ครึ่งแรกเราเล่นกันได้ดีมาก แล้วครึ่งหลังก็มีหลายช่วงที่เราทำได้ดี ส่วนในช่วงท้ายเกมเราก็แค่ใช้ passion เพื่อสกัดลูกยิง มันเป็นเกมฟุตบอลถ้วยที่ยอดเยี่ยม จาก passion ที่เราแสดงออกมา ใช่เลยเราสมควรที่จะชนะเกมนี้ งานของผมก็คือการช่วยเหลือลูกทีม เราหาแผนการเล่นที่จะทำให้พวกเขารู้สึกดีตั้งแต่เริ่มต้น สเตฟานบาเซติชและแดนกลางทั้งแผงเล่นกันได้อย่างเหนียวแน่น ดังนั้นมันเป็นเรื่องยากสำหรับวูฟในการจะผ่านบอลให้กับผู้เล่นคนสำคัญของพวกเขาอย่างเจ้ามูตินโญ่ ผมชอบเกมนี้มากเลยล่ะ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูการออกมาให้สัมภาษณ์ของฮาร์วี่ เอลเลียต ฮีโร่ของเราสำหรับเกมเมื่อคืนนี้กันบ้าง เมื่อเขาออกมาขอบคุณการสนับสนุนจากแฟนบอลทุกคนที่ยังคงหนุนหลังทีมแม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก และนั่นก็เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ทีมกลับมาสู่เส้นทางแห่งชัยชนะอีกครั้ง แน่นอนเลยว่าเราสมควรจะเป็นผู้ชนะในเกมนัดนี้แล้ว มันเป็นการตอบสนองที่ดีของเราหลังจากผลการแข่งขันในช่วงแรก แต่เราต้องต่อยอดให้ได้ในอีกหลายเกมต่อไป เอ็นเลียตกล่าว ชัยชนะในเกมนัดนี้เป็นหนทางที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งเราจะสามารถต่อยอดไปสู่เกมนัดต่อไปของเราได้ และหวังว่าเราจะกลับมาโชว์ฟอร์มได้แบบนี้อีกครั้งที่แอนฟิลด์ ผมค่อนข้างถูกตัดสินด้วยจำนวนประตูและลูกของการแอสซิสต์มาโดยตลอด นั่นคือสิ่งที่ผมพยายามพัฒนา เพื่อแสดงให้ทุกคนได้เห็นจนถึงวันนี้มันก็ได้ผล โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าผมยังไม่ได้อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดหลังจากช่วงพักเบรกฟุตบอลโลก แต่ผลงานในเกมนี้จะทำให้ผมเรียกความมั่นใจกลับมาได้ เจมส์มิลเนอร์ได้ตะโกนออกมาอย่างดังเลยว่าให้ผมยิงในทันที ดังนั้นผมก็แค่ลองทำตามที่เขาบอก บางทีเขาน่าจะแนะนำผมให้ยิงบ่อยขึ้นกว่านี้ เพราะชัดเจนเลยว่ามันได้ผล เราแฟนบอลช่วยเหลือเราได้มาก พวกเขายืนอยู่เคียงข้างเรา และผมก็อยากจะขอบคุณพวกเขาที่ให้การสนับสนุนแม้ในช่วงที่เราเจอกับความยากลำบาก เรามีแฟนบอลที่ดีที่สุดในโลก แล้วเราก็ต้องโชว์ฟอร์มที่ดีที่สุดเพื่อตอบแทนพวกเขา ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูความคืบหน้าเกี่ยวกับการหานักลงทุนรายใหม่ เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรของเรากันบ้าง ก่อนหน้านี้ทาง Daily Telegraph สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษได้จุดประเด็นขึ้นมาเลยว่ามันจะมีข้อเสนออย่างเป็นทางการถูกยื่นเข้ามาขอซื้อลิเวอร์พูลในเดือนหน้า ซึ่งคาดว่าจะมาจากกลุ่มทุนของกาตาร์ ล่าสุดเรื่องดังกล่าวก็ได้รับการยืนยันออกมาแล้วว่ามันมีความสนใจเช่นนั้นจริง เมื่อทางมันซูบินอิบราฮิม อัลมามูด ซี อี โอ ของ Qatar Investment Authority หรือกองทุนแห่งรัฐกาตาร์ได้ออกมายอมรับระหว่างงาน World Economic Forum ที่เมืองดาวอสในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลยว่าสนใจลงทุนในวงการฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นกับลิเวอร์พูลของเราหรือทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฟุตบอลสโมสรต่างๆและกีฬากลายมาเป็นเรื่องในเชิงพาณิชย์มากขึ้น อัลมามูดกล่าว โดยเฉพาะแฟนบอลที่อยากจะเข้ามามีประสบการณ์มากขึ้นเพื่อความบันเทิงของพวกเขา ในขณะเดียวกันโลกดิจิทัลก็มีความสำคัญมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง โมเดลทางธุรกิจมีความเป็นเชิงพาณิชย์และเปิดกว้างสำหรับนักลงทุนมากขึ้นตามลำดับ คุณคงจะไม่แปลกใจหากเห็นเราลงไปลงทุนด้วย เรายังไม่ได้ทำการตัดสินใจนะ แต่เรื่องนี้จะเป็นการตัดสินที่มีเหตุมีผลในเชิงพาณิชย์เป็นตัวผลักดัน และผมขอย้ำอีกครั้งว่าวงการกีฬากลายมาเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก เราอาจจะได้เห็นผู้คนทั้งหลายเข้ามามีส่วนร่วมกับกีฬามากขึ้น ประกอบกับโลกที่เปลี่ยนไปในเชิงดิจิทัล ก็ทำให้มันกลายมาเป็นเรื่องที่น่าลงทุนสำหรับนักลงทุนทั้งหลาย เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้า ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะ และความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราเพิ่มเติมกันบ้าง มันชัดเจนอย่างยิ่งว่าหนึ่งในตำแหน่งที่ทีมต้องการกำลังเสริมเข้ามามากที่สุดณเวลานี้ก็คือแผงกองกลาง และเป้าหมายหลักของเราก็ได้แก่จูดเบลลิงแฮม ห้องเครื่องสตาร์ดังของทางเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ทว่าลิเวอร์พูลเองก็ตกเป็นข่าวพัวพันกับมาเทอุส นูเนส ห้องเครื่องจอมทัพของทางวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์อยู่ด้วย และล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด ก็ออกมาให้ข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับประเด็นนี้เลยว่า ทีมของเราอยากจะได้ตัวพวกเขาทั้งสองคนมาเป็นแกนหลักในแดนกลาง และจะโละแข้งส่วนเกินอย่างนาบีเกอิต้ากับอเล็กซ์ อ็อกซ์เลด-แชมเบอร์เลนออกไป ลิเวอร์พูลตั้งใจจะเซ็นสัญญากับมาเทอุส นูเนสในฤดูกาลหน้า เขามีรายชื่ออยู่ในลิสต์ที่พวกเขาต้องการตัว โลมาโนทวีต ผมได้รับแจ้งมาว่าดีลนี้มีความเป็นไปได้ ลิเวอร์พูลได้หารือถึงการดำเนินการในอนาคตตั้งแต่ก่อนที่เขาจะย้ายไปวูฟ อีกทั้งนูเนสจะไม่ใช่ตัวเลือกรองจากจูดเบลลิงแฮม แต่เขาจะเป็นการเสริมเพิ่มเข้ามา เพราะเกอิต้าและเชมเบอร์เลนจะย้ายออกไป แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ